สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเทพฝาแฝดแห่งตำนานกรีกที่เพื่อนๆเคยขอกันมา นั่นก็คือ Hypnos เทพแห่งการหลับใหล และ Thanatos เทพแห่งความตาย ซึ่งถ้าใครได้ดู Greek Bearry EP ที่ 1 ก็คงจะทราบกันแล้ว ว่าทั้งคู่เป็นบุตรของนิกซ์เทพีแห่งราตรี ซึ่งพระองค์ได้ให้กำเนิดเทพฝาแฝดนี้ด้วยตนเอง คล้ายๆกับที่ซุสให้กำเนิดเทพีอาธีนาแต่ว่าบางตำนานก็กล่าวว่าบิดาของทั้งคู่คือ erabus เทพแห่งความมืดมน ดังนั้นเทพฝาแฝดคู่นี้จึงถือว่าเป็นเทพรุ่นแรกๆของเทพกรีกเลยก็ว่าได้ เอาล่ะ เรามาฟังเรื่องราวของพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ Hypnos หรืออีกชื่อหนึ่งในภาษาโรมันคือซอมนัส พระองค์เป็นเทพหนุ่มรูปงามที่มีปีกติดอยู่บริเวณศีรษะหรือที่ด้านหลัง โดยปกติ Hypnos กับทานาทอสจะอาศัยอยู่ในนรกใต้พิภพหรือในความมืดมิด ตามตำนานเล่าว่า Hypnos จะอาศัยอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ใกล้กับแม่น้ำเลเทหรือแม่น้ำแห่งการหลงลืม เตียงของพระองค์ทำด้วยไม้มะเกลือสีดำสนิท บริเวณปากถ้ำเต็มไปด้วยดอกป๊อปปี้และพันไม้อื่นๆที่มีสรรพคุณช่วยให้นอนหลับ ไม่มีเสียงหรือแสงใดสามารถเล็ดลอดเข้าไปในนั้นได้ เป็นที่ที่สงบเงียบเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่า Hypnos เป็นเทพที่สุภาพและรักสงบ เขามักช่วยเหลือมนุษย์เมื่อถึงคราวจำเป็น นั่นอาจเป็นเพราะ Hypnos เป็นเทพแห่งการหลับใหล ดังนั้นพระองค์จึงเป็นเจ้าของชีวิตครึ่งหนึ่งของมนุษย์ทุกคนบนโลก ด้วยความที่ Hypnos เป็นเทพที่รักสงบ จึงไม่ค่อยมีเรื่องราวโลดโผนในตำนานกรีกมากนัก นอกจากเรื่องราวส่วนหนึ่งดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ ครั้งหนึ่งเทพีเฮราอยากวางอุบายซุส จึงขอให้ Hypnos ทำให้ซุสหลับใหล แต่ Hypnos ไม่อยากทำ เนื่องจากก่อนหน้านี้เฮราก็เคยขอให้เขาทำให้ซุสหลับไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนที่พระนางต้องการจะลงไปกลั่นแกล้งเฮอร์คิวลิส โดยการเสกทะเลให้ปั่นป่วนตอนที่เฮอร์คิวลิสกำลังล่องเรือกลับบ้าน ซึ่งเมื่อซุสฟื้นคืนสติขึ้นมาก็โมโหเป็นอย่างมาก ออกตามหา Hypnos อย่างเกรี้ยวกราด จน Hypnos ต้องหนีไปหลบอยู่กับเทพีนิกซ์มารดาของพระองค์ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพที่เก่าแก่ที่สุด และมีพลังอำนาจมากถึงขนาดซุสยังต้องเกรงกลัว โดยเหตุนี้ Hypnos จึงปฏิเสธคำขอครั้งที่สองของเฮรา เมื่อเห็นว่า Hypnos ไม่เล่นด้วย เทพีเฮราจึงยื่นข้อเสนอเป็นเก้าอี้ทองคำที่จะไม่มีวันเสื่อมสลายให้ Hypnos แต่ Hypnos ก็ไม่สนใจ จนสุดท้ายเฮราก็นึกข้อเสนอที่ Hypnos จะไม่มีทางปฏิเสธได้ นั่นก็คือ พระนางจะยกพาซิเฟอาเทพธิดาแห่งการแต่งงานและการให้กำเนิดให้ ซึ่ง Hypnos หมายตาเทพธิดาผู้งดงามองค์นี้มานานแล้ว พระองค์จึงให้เทพีเฮราไปสาบานต่อแม่น้ำสติกส์และเรียกเทพทั้งหมดในนรกมาช่วยเป็นพยาน และหลังจากที่ Hypnos ทำภารกิจสำเร็จ พระองค์ก็ได้แต่งงานกับพาซิเฟอาสมใจ ทั้งคู่มีบุตรด้วยกัน 3 คน นั่นก็คือ มอร์ฟิอัส โฟบิโท และแฟนเทโซส หรือที่เรียกรวมกันว่าโอนิรอย เทพแห่งความฝัน โดยมอร์ฟิอัสเป็นเทพแห่งความฝันที่สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ และไปปรากฏตัวในความฝันของผู้คนได้ โฟบิโทเป็นตัวแทนของฝันร้าย และสร้างความฝันที่น่ากลัว เขาอาจอยู่ในรูปร่างของสัตว์ร้ายต่างๆ เช่น หมีหรือเสือ หรืออยู่ในรูปร่างของปีศาจที่น่ากลัวเป็นต้น ส่วนแฟนเทโซสเป็นผู้สร้างความฝันที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งเต็มไปด้วยภาพลวงตา เทพแห่งความฝันทั้ง3อาศัยอยู่ในถ้ำใกล้กับมหาสมุทรฝั่งตะวันตก โดยในถ้ำนั้นจะมีประตู2บานที่จะส่งความฝันไปให้กับผู้คน ประตูฝั่งหนึ่งทำจากงาช้าง และประตูอีกบานทำจากเขากวาง อย่างไรก็ตามก่อนที่พวกเขาจะสามารถส่งความฝันออกไปให้มนุษย์นั้น เทพ Hypnos จะต้องทำให้ผู้คนเข้าสู่นิทราก่อนนั่นเอง ทีนี้มาฟังเรื่องราวของเทพแห่งความตายบ้างดีกว่า ทานาทอส หรือมอส ในภาษาโรมัน เป็นเทพแห่งความตายอย่างสงบ กล่าวคือเพียงแค่สัมผัสเบาๆ ผู้คนก็จะค่อยๆหลับลงและตายอย่างสงบ ต่างจากคีเรสที่เป็นเทพีแห่งความตายอย่างเจ็บปวดทรมาน ซึ่งพระนางก็เป็นพี่น้องของ Hypnos และทานาทอสเช่นกัน นอกจากนี้ทานาทอสยังเป็นเทพผู้นำทางวิญญาณคนตายไปสู่นรก ซึ่งบางตำนานก็กล่าวว่าเทพเฮอร์มิสเป็นคนทำหน้าที่นี้ ดังนั้นทานาทอสกับ Hypnos จึงเป็นเทพที่มีความสำคัญต่อมนุษย์ไม่แพ้เทพองค์อื่นๆ เนื่องจากมนุษย์ทุกคนต้องนอนหลับและตายด้วยกันทั้งนั้น สำหรับเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทพธานาทอสนั้น เรื่องแรกเป็นเรื่องของซิซิฟัส ซิซิฟัสเป็นกษัตริย์แห่งนครโครินธ์และเป็นฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดร้าย ซิซิฟัสใช้อำนาจของกษัตริย์ในทางที่ผิด ปล้นและฆ่าเหล่านักเดินทางที่มาเยี่ยมเยียนนครโครินธ์อยู่เป็นประจำ แถมยังหักหลังเทพเจ้าด้วยการเปิดเผยความลับของซุส ซุสจึงสั่งให้ธานาทอสเทพแห่งความตายไปฆ่าวิญญาณของกษัตริย์ชั่ว แล้วจับขังไว้ที่นรกขุมทาทารัส ซึ่งเป็นนรกขุมที่ทรมานที่สุด ซิซิฟัสจึงออกอุบายเพื่อให้ตัวเองรอดด้วยการหลอกถามธานาทอสว่าโซ่ที่ตรวนเขาอยู่นี้ทำงานอย่างไร เมื่อธานาทอสตอบคำถามและแสดงให้ดู กษัตริย์เจ้าเล่ห์ก็รีบจับธานาทอสมัดไว้ด้วยโซ่ตรวนนั้น แล้วหนีไปมีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งในขณะที่ธานาทอสถูกล่ามอยู่ไม่มีมนุษย์คนใดบนโลกตายเลยซึ่งนั่นทำให้เอริสเทพเจ้าแห่งสงครามต้องหงุดหงิดที่ไม่มีใครตายในสงครามจึงไปช่วยเทพธานาทอสออกจากทาทารัสธานาทอสจึงพาวิญญาณของซิซิฟัสไปปรโลกเพื่อตัดสินกรรมอีกครั้งแต่ซิซิฟัสก็ยังมีแผนสองมาหลอกเทพเจ้าอีกนั่นคือก่อนตายซิซิฟัสได้สั่งเสียแก่ภรรยาว่าห้ามจัดงานพิธีศพและห้ามวางเหรียญบนปากเมื่อซิซิฟัสไม่มีเหรียญเป็นค่าจ้างให้ไครอนผู้แจวเรือเขาก็ไม่สามารถข้ามแม่น้ำสติกส์ได้ทำให้ต้องทนความหนาวอยู่ริมแม่น้ำแห่งนั้นทำให้เทพเฮดิสรู้สึกแปลกใจว่าเป็นถึงพระราชาทำไมภรรยาถึงไม่ให้เหรียญเป็นค่าจ้างข้ามแม่น้ำสติกส์เทพเฮดิสจึงให้วิญญาณของซิซิฟัสกลับไปเพื่อสั่งเสียแก่ภรรยาเสียก่อน เมื่อซิซิฟัสได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งก็ไม่ได้ทำตามสัญญาที่จะกลับไปในยมโลกทำให้เทพทั้งสองคือซุสและเฮดิสโกรธและอับอายที่โดนหลอกเป็นอย่างมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จนวันหนึ่งเทพีผู้ปั่นด้ายแห่งชะตาชีวิตได้ตัดเส้นด้ายชีวิตของซิซิฟัสขาดทำให้ซิซิฟัสถึงฆาตตายจริงๆซิซิฟัสจึงถูกพาตัวลงไปยังยมโลกอีกครั้งโดยเทพเฮดิสได้ลงโทษให้ซิซิฟัสกลิ้งก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นไปบนภูเขาพอใกล้จะถึงยอดเขาก็บันดาลให้หินก้อนนั้นกลิ้งลงมาทับซิซิฟัสอีกและเขาต้องกลิ้งหินก้อนนั้นกลับขึ้นไปใหม่เป็นอย่างนี้ไปชั่วนิรันดร์ นอกจากนี้ธานาทอสยังได้มีบทบาทในสงครามกรุงทรอย โดยเมื่อครั้งที่ซาพิดอนบุตรชายของซุสได้ตายในสงครามนั้น ซุสเสียใจที่สูญเสียลูกชายเป็นอย่างมาก และไม่สามารถทนเห็นร่างของซาพิดอนที่เปื้อนเลือดอยู่ท่ามกลางสนามรบแห่งนั้น พระองค์จึงสั่งให้เทพอพอลโลทำความสะอาดศพของซาพิดอน แล้วสั่งให้ธานาทอสและฮิปนอสขนย้ายร่างของซาพิดอนไปสู่ลิเซีย บ้านเกิดเมืองนอนของเขา เพื่อให้ซาพิดอนได้รับการฝังศพเยี่ยงวีรบุรุษ และให้เพื่อนฝูงกับครอบครัวของเขาได้มีโอกาสไว้อาลัยอีกด้วย เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องราวที่เคยกล่าวไปแล้วในคลิปของเทพอพอลโลนั่นก็คือท้าวแอดมิตัสเจ้าครองแคว้นเทสซาลีและเป็นสหายของเทพอพอลโลเกิดป่วยหนักใกล้ตายเทพอพอลโลจึงไปวอนขอต่อเทพีแห่งชะตากรรมให้งดตัดด้ายแห่งชีวิตของท้าวเธอเสียเทพีก็ยินยอมแต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ใครคนหนึ่งมาตายแทนนางอัลเซสติสพระมเหสีผู้ภักดีจึงอาสาเสนอตัวเป็นผู้ตายแทนด้วยเหตุนี้ท้าวแอดมิตัสจึงหายประชวรส่วนนางอัลเซสติสกลับป่วยอย่างรวดเร็วรอความตาย ระหว่างนั้นเองเฮอร์คิวลิสผู้เคยเป็นเพื่อนของท้าวแอดมิตัสมาตั้งแต่เด็กได้เดินทางแวะมาพักในระหว่างที่จะไปประกอบภารกิจเฮอร์คิวลิสทราบเรื่องจึงคิดจะช่วยชีวิตนางอัลเซสติสคืนนั้นเฮอร์คิวลิสแอบซุ่มรอเทพแห่งความตายธานาทอสอยู่ในห้องของนางอัลเซสติสเมื่อธานาทอสมาถึงกำลังจะฆ่าเอาวิญญาณของนางอัลเซสติสไปยังยมโลกเฮอร์คิวลิสก็โผล่ออกมาต่อสู้ป้องกันธานาทอสไม่ให้เข้าใกล้นางได้จนสุดท้ายเฮอร์คิวลิสเป็นฝ่ายชนะรุกไล่ธานาทอสให้เป็นฝ่ายหนีไปจนได้ นางอัลเซสติสจึงฟื้นคืนชีวิตเป็นปกติ สร้างความยินดีให้แก่ท้าวแอดมิตัสและบริวารเป็นอย่างมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของเทพฝาแฝดคู่นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือเรื่องราวตำนานกรีกที่เรานำเสนอไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่กด Subscribe แล้ว ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆด้วยล่ะ สำหรับคลิปนี้ BearryChannel ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ